Bonjour สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอคลิปเรียนภาษาฝรั่งเศสกับครูอ้วนกันอีกครั้งนะครับนะในวันนี้นะครับนะเราก็จะมาเรียนเรื่องนะการใช้ le verbe นะคำกริยา aller นะครับนะ aller นะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าคำกริยา aller นะครับนะมันมีการใช้ได้อย่างไรบ้างนะครับ ไปกันเลยนะก่อนอื่นนะครับนะเราก็ต้องมารู้จักความหมายของ le verbe aller กันก่อนนะคำว่า verbe นะก็คือคำกริยานะ aller นะ aller หมายความว่าไปนะครับมักใช้คู่กับคำบุพบท à นะที่แปลว่าที่นั่นเองนะครับเพื่อที่จะใช้บอกว่าไปที่ไหนนะครับนะไปนะที่ไหนก็ตามนะเรามักจะใช้ aller ตามด้วยบุพบท à นะครับไปที่ต่างๆนะครับนะทีนี้นะก่อนที่นะเราจะนะไปแต่งประโยคนะไปที่นั่นที่นี่นะครับเราต้องมารู้จักกับการผันคำกริยา aller กันก่อนนะครับนะสำหรับการผันคำกริยา verbe aller ที่แปลว่าไปนะครับนะอ่าเรามาดูกันเลยนะอันแรกนะครับนะนะเอ่ออ่านว่า je vais je vais นะครับ je แปลว่าฉันนะครับนะ je แปลว่าฉัน vais นะก็คือนะการผัน verbe aller นะที่กับประธาน je นะทุกครั้งที่เราจะพูดว่าฉันไปนะเราก็จะพูดว่า je vais นะ je vais ฉันไปนะครับต่อมานะอ่านว่า tu vas tu vas นะครับ tu แปลว่าเธอแกอย่างเงี้ยนะเป็นสรรพนามบุรุษที่สองนะครับนะเหมือนกับ you นั่นแหละนะครับนะ tu vas นะครับนะ tu vas ก็หมายความว่าเธอไปนะเธอไป tu vas นะครับเป็นบุรุษที่สองนะครับนะต่อมานะ il va il va นะ il แปลว่าเขาผู้ชายนะ va ก็ไปนะ il va ก็แปลว่าเขาไปนะครับนะต่อมา elle va elle va นะครับ elle ก็แปลว่าเขาผู้หญิง va ก็แปลว่าไปเนาะถ้าจะพูดว่านะเเขาผู้หญิงไปนะก็ elle va นะ elle va นะอ่าต่อมานะครับประธานตัวต่อมา nous allons nous allons นะจะสังเกตว่ามันมีคำว่า nous ที่แปลว่าพวกเรา แล้วก็คำว่า allons นะที่การเป็นการผัน verbe aller ตาม sujet nous นั่นเองนะครับ nous แปลว่าพวกเรานะครับ allons ไป เมื่อมารวมกันเนาะมันก็จะมีการเชื่อมเสียง s กับ r ตรงนี้เป็น nous allons nous allons นะแปลว่าพวกเราไปนะครับนะ nous allons พวกเราไปนะครับต่อมา นะฮะ vous allez vous allez นะครับนะเชื่อมเสียงเหมือนกันเลย vous นะแปลว่าคุณหรือว่าท่านพวกท่านนะครับ vous allez นะ vous allez แปลว่าคุณเอ่อแปลว่าเอ่อคุณหรือว่าพวกท่านเนี่ยพวกคุณเนี่ยไปนะครับนะ vous แปลว่าคุณหรือท่านพวกท่านนะครับนะ vous allez นะแปลว่าคุณไปนะต่อมานะครับ ils vont ils vont นะ ils ที่เติม s ตัวนี้จะแปลว่าพวกเขาผู้ชายหลายคนนะพวกเขาผู้ชายหลายคนนะก็คือพวกเขา vont ก็ไปนะถ้าจะแปลว่าพวกเขาไปก็ ils vont ils vont นะครับอันต่อมานะครับ elles vont elles vont นะ elles ที่เติม s ก็แปลว่าพวกเขาผู้หญิงหลายคนเนาะ vont ไปนะก็ elles vont elles vont แปลว่าพวกหล่อนไปนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นการผันกริยา aller นะครับตามประธานนะทั้ง แปด ตัวในภาษาฝรั่งเศส je ฉัน tu เธอ il เขา elle หล่อน nous พวกเรา vous ท่านหรือพวกท่าน ils นะที่เติม s แบบนี้นะ ils แปลว่าพวกเขาผู้ชาย elles แปลว่าพวกเขาผู้หญิงนะครับนะอ่านะอันนี้ก็คือจะเป็นการผันกริยา aller นะครับนะ ทีนี้นะต่อมาเมื่อเราใช้ verbe aller นะครับนะมันก็นะแน่นอนการใช้ verbe aller เนี่ยมักจะใช้คู่กับเอ่อ à นะครับ à นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเรียนรู้นะครับการใช้คำบุพบท à ที่แปลว่าที่นะกับคำนำหน้านามในภาษาฝรั่งเศสทั้งหลายนะครับนะเพราะว่าในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยนะมันมีการใช้คำนำหน้านามอยู่ทั่วไปเลยนะครับคำนำหน้านามในภาษาฝรั่งเศสนะครับนะ ก็จะมีอ่ะนะ ตัวอย่างเช่นอันแรก le นะครับ le ใช้นำหน้าคำนามเพศชายนะครับแล้วก็มี la นะครับนะ la l a la ใช้นำหน้าคำนามเพศหญิง แล้วก็มี les นะครับใช้นำหน้าคำนามพหูพจน์ แล้วก็นี่จะเห็น l แล้วก็ apostrophe ตรงนี้นะครับนะใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระทั้งหลายนะครับอ่ะเช่นนะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่าง นะครับเช่นนะคำแรกนะครับ le musée le musée แปลว่าพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นคำนามเพศชายใช้ le นะครับนะต่อมา le cinéma le cinéma นะครับแปลว่าโรงภาพยนตร์โรงหนังนะครับเป็นคำนามเพศชายก็ใช้ le นะครับ ต่อมา la piscine la piscine ก็แปลว่าสระว่ายน้ำนะครับเป็นเพศหญิงเนาะเติมนะใช้ la นะครับ ต่อมา la mairie la mairie แปลว่านะศาลากลางนะครับนะ la mairie นะเป็นเพศหญิงนะครับนะก็ใช้ la ต่อมานะครับนะ les remparts les remparts นะครับแปลว่าแนวกำแพงทั้งหลายนะ les remparts เป็นคำนามพหูพจน์นะครับเติม s ก็ข้างหน้าก็จะเป็น les นะครับต่อมา l'hôpital l'hôpital นะครับแปลว่าโรงพยาบาลนะใช้ l apostrophe นะครับนะ l'hôpital หรือ l'hôtel l'hôtel นะโรงแรมนะครับนะก็ใช้ l apostrophe เวลาอ่านก็อ่านเชื่อมเสียง lo ไปเลยนะครับ l'hôtel หรือว่า l'hôpital นะครับอ่าอันนี้ก็คือการใช้ à นะครับกับคำนำหน้านามทีนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับนะเอ่อทีนี้คำบุพบท à นะครับเมื่อมาเจอกับคำนั้นคำนำหน้านาม le la les l apostrophe เนี่ยมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปบ้างนะครับบางตัวจะเปลี่ยนนะครับบางตัวก็อาจจะไม่เปลี่ยนอ่ะเราไปดูตัวอย่างเช่น à เมื่อใช้กับ le นะครับ à เมื่อเจอกับ le นะจะกลายเป็น au นะ R U O เช่นคำว่า magasin นะคำว่า magasin แปลว่าห้างสรรพสินค้านะครับเมื่อมันมาเจอกับนะ à นะปกตินะคำว่าห้างก็ใช้ le magasin ใช่ไหมครับแต่เมื่อมาเจอกับคำบุพบท à จะกลายเป็น au magasin Big C แบบนี้ au magasin Big C ก็จะแปลว่าที่ห้าง Big C นั่นเองที่ห้าง Big C หรือนะครับนะ au cinéma Major au cinéma Major ก็แปลว่าจะก็จะแปลว่าที่โรงหนัง Major นะครับเพราะว่ามันเป็น le cinéma คำนามเพศชายเนาะก็ à เจอกับ le กลายเป็น au นะครับนะกรณีต่อมาอ่ะอันนี้ก็ไม่ยากอะไรถ้า à ตามด้วยคำนามเพศหญิงนะครับ à เจอกับ la ก็เหมือนเดิม à la ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะกลายเป็นเช่น à la piscine à la piscine ก็แปลว่าที่สระว่ายน้ำหรือ à la bibliothèque à la bibliothèque นะครับเอ่ออันนี้ก็จะแปลว่าที่ห้องสมุดนะครับนะที่ห้องสมุดนะในกรณีต่อมา à เจอกับ les ก็คือคำนามพหูพจน์นะครับมันก็จะกลายเป็น aux นะครับอ่านว่า o แต่เวลาเขียนเขียน R U X นะครับเช่น au rempart au rempart นะครับก็จะหมายว่าที่แนวกำแพงนะครับนะมันเป็นพหูพจน์หรือ aux toilettes aux toilettes นะครับแปลว่าที่ห้องน้ำห้องสุขานะครับ aux toilettes นะ les toilettes นะแปลว่าห้องสุขา ต่อมา à เจอกับ l apostrophe ก็เหมือนเดิม à ตามด้วย l apostrophe เช่น à l'église à l'église นะครับนะ l'église ก็แปลว่าโบสถ์คริสต์ à l'église ก็แปลว่าที่โบสถ์นะครับโบสถ์คริสต์นะครับนะหรือ à l'hôpital à l'hôpital นะครับก็คือที่โรงพยาบาลนั่นเองนะครับ à l'hôpital ที่โรงพยาบาลนะครับนะ ทีนี้อ่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคนะครับนะอ่ะเวลาเราเอามาแต่งประโยคนะกับเวลาเราจะบอกว่าฉันไปที่นั่นที่นี่เช่นนะครับนะประโยคแรกนะครับ Je vais à la bibliothèque Je vais à la bibliothèque นะก็จะแปลว่า je แปลว่าฉันใช่ไหม vais ไปนะ je vais ฉันไปที่ la bibliothèque แปลว่าห้องสมุดนะครับก็จะแปลว่านะอ่านว่า je vais à la bibliothèque แปลว่าฉันไปที่ห้องสมุดนะครับประโยคต่อมาอ่านะ tu vas à l'école tu vas à l'école นะก็แปลว่าเธอไปที่โรงเรียนนะครับนะ tu vas à l'école นะเธอไปที่โรงเรียนนะครับต่อมา il va au musée il va au musée ก็แปลว่าเขาไปที่พิพิธภัณฑ์ใช่ไหม musée แปลว่าพิพิธภัณฑ์นะ il va au musée นะครับนะประโยคต่อมา elle va au rempart elle va au rempart แปลว่าหล่อนไปที่แนวกำแพงนะครับ elle va au rempart นะครับต่อมา nous allons au cinéma nous allons au cinéma ก็แปลว่าพวกเราไปที่โรงหนังโรงภาพยนตร์นะครับ nous allons au cinéma นะครับต่อมา vous allez à l'hôpital vous allez à l'hôpital แปลว่าคุณไปที่โรงพยาบาลนะครับนะต่อมา ils vont aux toilettes ils vont aux toilettes นะแปลว่าพวกเขาผู้ชายไปที่ห้องห้องน้ำห้องสุขานะครับนะและ elles vont à la piscine elles vont à la piscine ก็แปลว่าพวกหล่อนไปที่สระว่ายน้ำนะครับ la piscine นะฮะแปลว่าสระว่ายน้ำนะ อ่าทีนี้นะในการที่เราจะแต่งประโยคนะครับว่าฉันไปที่เธอไปที่เขาไปที่ไหนได้นั้นนะเราจะต้องรู้จักกับคำศัพท์สถานที่ต่างๆเสียก่อนนะครับอันนี้นะครูก็ให้มาเป็นตัวอย่างนะครับก็อยากให้นักเรียนอ่ะลองไปศึกษานะลองไปนั่งท่องศัพท์ดูซิเพื่อที่ว่าเราก็จะสามารถนะครับจะแต่งประโยคได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับเรามาดูคำศัพท์คำแรกนะครับนะคำว่า la boulangerie la boulangerie นะ la boulangerie แปลว่าร้านขายขนมปังนะครับนะ la boulangerie หรือคำที่สอง la boucherie la boucherie นะแปลว่าร้านขายเนื้อสัตว์นะครับนะ la boucherie นะครับคำต่อมา la pâtisserie la pâtisserie นะครับร้านขายขนมหวานนะครับขายเค้กอะไรพวกเนี้ยนะครับนะขายเบเกอรี่ la pâtisserie นะครับต่อมา la piscine la piscine นะครับสระว่ายน้ำนะครับต่อมา la mairie la mairie นะครับก็คือศาลากลางนะที่ว่าการศาลากลาง la mairie นะครับต่อมา la librairie la librairie นะครับร้านขายหนังสือนะครับต่อมา la bibliothèque la bibliothèque นะครับก็แปลว่าห้องสมุดนะต่อมา le magasin le magasin นะครับก็แปลว่าห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้านะครับเอ่อ le restaurant le restaurant นะครับก็ร้านอาหารต่อมา le temple le temple ก็แปลว่าวัดนะครับต่อมา le cinéma le cinéma นะ le cinéma ก็แปลว่าโรงภาพยนตร์นะคำต่อมา la poste la poste นะก็แปลว่าที่ทำการไปรษณีย์ต่อมา l'hôtel l'hôtel ก็แปลว่าโรงแรมนะครับต่อมา l'hôpital l'hôpital ก็แปลว่าโรงพยาบาลนะครับนะต่อมา l'hôtel de police l'hôtel de police นักเรียนเห็นคำนี้นะครับระวังนะครับคำว่า l'hôtel ถึงแม้จะแปลว่าโรงแรมแต่เมื่อเราเอามารวมกับ de police นะ l'hôtel de police จะแปลว่าสถานีตำรวจไม่ใช่โรงแรมตำรวจนะฮะนะต่อมา la gare la gare นะครับก็สถานีรถไฟนะต่อมา l'aéroport l'aéroport นะครับ l'aéroport สนามบิน le parc le parc นะก็แปลว่าสวนสาธารณะนะครับ la station service la station service นะครับ la station service นะปั๊มน้ำมันนะครับ ต่อมา le musée le musée ก็พิพิธภัณฑ์นะฮะ l'église l'église นะครับโบสถ์นะครับแล้วก็ le stade le stade นะครับก็แปลว่าสนามกีฬานะ le stade นะครับนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำศัพท์สถานที่นะครับที่นักเรียนอาจจะนะลองเอาไปเนาะท่องศัพท์แล้วก็ลองแต่งประโยคดูนะครับอ่ะนะเรามาดู exercice กันเลยนะครับอันนี้นะครับนะก็อยากจะให้นักเรียนลองแต่งประโยคนะครับนะอย่างเช่นนะอันแรกเนี่ยนะช่องแรก ให้ je แปลว่าฉันใช่ไหม verbe aller แล้วก็มี le parc ที่แปลว่าสวนสาธารณะใช่ไหมนะนี้เราก็จะแต่งประโยคว่าฉันไปที่สวนสาธารณะนะครับนะฉันไปที่สวนสาธารณะอย่าลืมคำว่า à ด้วยนะ เราก็จะได้ว่ายังไงครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ้งนะก็จะได้ว่า je vais au parc je vais au parc นะครับนะเราผันนะ verbe aller นะผันกับประธาน je นะครับนะก็จะกลายเป็น je vais นะฉันไปนะอันนี้ le parc ใช่ไหมนะ le เจอกับคำบุพบท à ต้องกลายเป็น au นะครับนะก็จะกลายเป็น je vais au parc นะฉันไปที่สวนสาธารณะนะครับอ่าอันต่อมาให้คำว่า tu ที่แปลว่าเธอนะเป็นบุรุษที่สองเนี่ย aller แล้วก็ la cantine la cantine ก็แปลว่าโรงอาหารนั้นเราจะบอกเธอไปที่โรงอาหารนะเราก็จะได้ว่า Tu vas à la cantine Tu vas à la cantine นะครับเธอไปที่โรงอาหารนะครับนะ verbe aller ผันที่ประธาน tu นะจะกลายเป็น vas ตัวนี้ vas นะครับแล้วก็นะที่ก็ à la cantine เป็นเพศหญิงนะครับก็ใช้นำมาใช้ได้เลยนะเป็น tu vas นะ tu vas à la cantine เธอไปที่โรงอาหารนะครับอ่าอันต่อมามีคำว่า il ที่แปลว่าเขาผู้ชาย aller ไป le laboratoire นะ le laboratoire แปลว่าห้องแลบวิทยาศาสตร์นะ le laboratoire นะอ่าจะบอกว่าเขาไปที่ห้องแลบวิทยาศาสตร์นะครับนะก็จะได้ว่า ติงนะ il va au laboratoire il va au laboratoire นะครับแปลว่าเขาไปที่ห้องแลบวิทยาศาสตร์ใช่ไหมนะ verbe aller ผันที่ประธาน il หรือเขาผู้ชายก็จะได้รูปนี้ il va นะครับนะ il va แล้วก็ le เนาะเนี่ย le laboratoire เนี่ยนะ le เจอกับ à นะก็จะกลายเป็น au นะ au laboratoire นะครับต่อมานะ elle เขาผู้หญิง aller ไป l'aéroport สนามบิน ก็จะได้ว่า Elle va à l'aéroport. Elle va à l'aéroport นะครับนะหล่อนไปที่สนามบินใช่ไหมนะ verbe aller ผันที่ประธาน elle ก็จะได้ elle va นะครับนะแล้วก็ l'aéroport เนาะมันมี l apostrophe นำหน้าคำนามขึ้นต้นด้วยสระใช่ไหมก็นำมาบวกกับคำว่า à ได้เลยเป็น à l'aéroport นะก็เป็นจะได้เป็น elle va à l'aéroport นะครับนะอ่าต่อมานะประธาน nous verbe aller นะครับ la pâtisserie la pâtisserie ที่แปลว่าร้านขายขนมหวานขายเค้กเบเกอรี่อะไรเงี้ยนะครับนะพวกเราไปที่นะร้านขายขนมหวานก็จะได้ว่า Nous allons à la pâtisserie. Nous allons à la pâtisserie นะครับเนาะ verbe aller ผันที่ประธาน nous ก็จะได้ว่า allons เนาะรวมกันอ่านว่า nous allons นะครับนะ la pâtisserie เป็นเพศหญิงนะแอเนี่ยขึ้นต้นด้วย la แบบนี้ก็นะใช้ à la ได้เลยก็จะกลายเป็น nous allons à la pâtisserie นะครับ nous allons à la pâtisserie นะพวกเราไปที่ร้านขายขนมหวาน ต่อมา vous ที่แปลว่าคุณหรือพวกคุณ allez ไปแล้วก็ le restaurant le restaurant ก็แปลว่าร้านอาหารนะอาจจะจะบอกว่าเนี่ยคุณไปที่ร้านอาหาร ก็จะได้ว่า vous allez au restaurant. Vous allez au restaurant นะครับนะ verbe aller ผันที่ประธาน vous ก็จะได้ aller ในรูปนี้นะครับแล้วก็ le restaurant นะเป็นคำนาม le นะเพศชาย à เจอกับ le ก็จะกลายเป็น au นะก็จะได้ว่า vous allez au restaurant นะคุณหรือพวกคุณไปที่ร้านอาหาร ต่อมา ils นะที่เติม s แบบนี้มันก็คือพวกเขาผู้ชาย aller แล้วก็ le zoo le zoo ก็คือสวนสัตว์นะครับจะบอกว่าพวกเขาไปที่สวนสัตว์ก็จะได้ว่า ils vont au zoo. Ils vont au zoo นะครับนะพวกเขาไปที่สวนสัตว์นะครับนะ il เอ่อ verbe aller ผันที่ประธาน ils พหูพหูพจน์เนาะก็จะเป็น ils vont รูปนี้ v o n t ils vont นะครับแล้วก็ le zoo นะสวนสัตว์ le นี้นะ à เจอกับ le ก็จะได้ au นะครับ ils vont au zoo พวกเขาไปที่สวนสัตว์นะครับต่อมาให้ elle ที่เป็นพหูพจน์นะนะ aller แล้วก็ le magasin central นะ le magasin central ก็คือห้างเซ็นทรัลนะครับนะจะบอกพวกหล่อนไปที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลอ่านะก็จะได้ว่า Elles vont au magasin central. Elles vont au magasin central นะครับ verbe aller ผันที่ประธาน elles ที่เป็นพหูพจน์ก็จะได้ว่า vont เนาะเอ่อ le magasin นะ central เนี่ยนะ le เห็นไหมคำนำหน้านาม le นะเจอกับ à ก็ต้องกลายเป็น au นะครับนะก็จะได้ว่า elles vont au magasin central นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเนาะแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนหัดแต่งประโยคสร้างประโยคนะครับได้ด้วยตนเองก็หวังว่านักเรียนก็นะคงจะนะนำคลิปนี้นะกลับไปทบทวนนะครับการผัน verbe aller นะครับการใช้คำบุพบท à เนาะนำหน้าเอ่อเมื่อคู่กับ le la les คำนำหน้านามทั้งหลายนะครับแล้วก็คำศัพท์สถานที่นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็นะลากันไปก่อน Merci beaucoup et au revoir.